วอนไทยเทวาลูกตั้งใจมากราบองค์พ่อปู่ ปู่ปาริจิตคำชูให้
เชิญเที่ยวงานวันสงกรานต์ร่วมสืบสานประเพณีสงกรานต์รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ที่เคารพ รดน้ำองค์ปู่ปาริจิตนาคราช วันที่ 14 15 16 เมษายน ณ วังองค์ปู่ปาริจิตนาคราช ทุ่งนาลุงพล บ้านจำปาดง ตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร พิเศษสุด 14 เมษายน พบกับอลังการนางรำ รำถวายองค์ปู่ปาริจิตนาคราช 599 นางรำ เต็มพื้นที่ทุ่งนาลุงพล และกิจกรรมมากมาย มีทั้งเกมชิงรางวัลตลอดงาน เช่น ประกวดเจดีไซน์ แข่งเซปักตะกร้อ และแข่งเปตอง อย่าลืม พบกันที่นี่ ทุ่งนาลุงพล
องค์ปู่ปาริจิต พิชิตหมู่มารภัยรี กราบปู่ลงถิ่นดินนี้ ขอบารมีองค์ปู่นำทาง
สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับเจอกันอีกนะครับในวันครอบครัวนะฮะก็คือวันที่ 14 นะครับต่อจากวันที่ 13 นะครับวัน สงกรานต์นะครับหรือว่าเรียกว่าวันสงกรานต์ Festival นะครับ ระดับโลกเนาะนะครับแล้วก็ ที่มี จากหน่วยงานนะครับจะมาดูประเทศไทยที่มหานครนะครับกรุงเทพมหานครนะครับเพื่อจะ นำวัฒนธรรมในการละเล่นของ ชนต่างชาตินะครับที่มาไหลมารวมกันเล่นอย่างสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นชาติใดทางยุโรปเอเชียนะครับมาเล่นรวมกับชาวไทย ถ้าถึงขนาดนี้ใน วัฒนธรรมใดชาติหนึ่งชาติใดแล้วเกิดแบบนี้นะฮะ เรียกว่า จะมีเดี๋ยวผมอ่านชื่อก่อน ผมลืม ยูเนสโกนะครับยูเนสโกนะครับยูเนสโกจะมาสังเกตการณ์ที่ประเทศไทยนะวันที่ 13 นะครับ เพราะว่ามีชาวต่างชาติหลั่งไหลมาเพื่อวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นถนนสีลมสีอะไรก็แล้วแต่นะครับ เต็มคลาคล่ำไปด้วยคนต่างชาตินะครับทั้ง อาเซียนเอเชีย นะครับยุโรปอเมริกา จีน รัสเซีย ยูเครนก็มาไหมเนี่ยก็คือใครก็ได้ครับจะเกลียดชังกันอย่างไร ด้วยเผ่าพันธุ์อะไรก็แล้วแต่ของชาติอื่นๆพอมาอยู่ สงกรานต์ festival ปุ๊บ มีแต่ความสุขมีแต่ความรักความ สนุกสนานกันนะฮะอันนี้ ถูกจับตานะครับ จากยูเนสโกเลยนะฮะไม่ใช่ของเล่นนะ อาจจะนำเรื่องนี้เก็บ ตามรูปแบบระเบียบของเขานะครับว่า ข้อมูลขนาดไหนอย่างไร จะนำไปประกาศเป็น นะฮะ เขาเรียกว่านำไปประกาศเป็น มรดกทางวัฒนธรรม ต่อมนุษยชาตินะครับ โอ้โหนะครับเป็นคำที่ยิ่งใหญ่มากนะ นะครับส่วนพวกเราก็ นะครับ ถือว่าวันนี้เป็นวันที่มีความสุขสนุกสนานพัฒนามาเรื่อยๆนะครับ พัฒนามาเรื่อยๆนะครับในความหมายของ การสนุกสนาน วัฒนธรรมไทยโดยมาก ท่านลองสังเกตดูทุก ภูมิภาคนะ จะต้องมีความสนุกสนาน คือเหมือนละลายพฤติกรรม วัฒนธรรมแบบนี้ ให้สังเกตดู เวลาคนเข้าไปเล่นอยู่ในวัฒนธรรมนั้นอ่ะ มันตัดความว่าเป็นวรรณะทางสังคมออก ไม่ใช่เว้ย ฉันรวยนะ ให้ฉันเปียกแค่3หยดนะเอาคนจนเปียกให้หมดไม่ใช่ นะครับส่วนใคร ว่างไม่เล่นก็คือไม่เล่นถ้าใครตั้งใจที่จะไปเล่นคือมีความสุขเลย ไม่ว่าจะรวยยากดีมีจนมีความสุข นะเพราะว่าบรรยากาศคือเมื่อได้โดนกระแสน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีชุ่มฉ่ำเนาะ แล้วก็เราต่อเล่นกันมาตลอดต่อสู้กันมานะครับก็จะมีความเชื่อความอะไรผสมเยอะแยะนะครับแล้วก็มีการทายว่า มีนาง อะไร ปีนี้ท่านจะมีอารมณ์อะไรดูจากอาวุธ ท่านนั่ง สัตว์อะไรมาเป็นพาหนะ ก็มีการทักทายกันนะครับ ปีนี้น้ำจะดีหรือน้ำจะท่วมหรือน้ำจะแล้ง จะมีสภาพ โหดร้ายต้องระมัดระวัง เรื่องอะไรบ้างมันก็จะมีการทาย นะครับแน่นอนครับเรื่องการ ดูดวงดูนั่นดูนี่ก็จะเป็นปกติเนาะ เราก็พัฒนา ต่อมานะครับก็จะเอา ความเชื่อศาสนาไปผูกนะครับเพื่อให้มีความอ่อนโยนนะครับ มีการใจที่ เป็นบุญขึ้นมาเช่นอ่ะสนุกสนานก็อ่ะ มีทำเพื่อศาสนาอ่ะนะครับ ทำเพื่อแบ่งปันทำเพื่อบริจาคทำเพื่อทำบุญทำทานนะครับมันก็จะ สนุกแล้วก็ยังได้บุญในความหมายของการพัฒนาให้ศาสนากับการละเล่นนะครับมาอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้เริ่มจะ ได้รับความนิยมแล้วก็ สงกรานต์สร้างเศรษฐกิจ แน่นอนครับเศรษฐกิจการท่องเที่ยว ต่อมาคืออุปกรณ์ในการเล่นสงกรานต์มันมีวิวัฒนาการมาเรื่อยๆนะครับก็เรียกว่าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่นะครับ ในการทำปืนยิงอย่างนั้นอย่างนี้นะครับ นั้นสงกรานต์สร้าง สภาพเศรษฐกิจในประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่นะครับดังนั้น เราต้องส่งเสริมนะครับเป็นการท่องเที่ยวด้วยเนาะนะครับขอบคุณมากครับทุกท่าน200ท่านนะครับ วันนี้คงเป็นวันพักผ่อนส่วนใหญ่เนาะนะครับ สวัสดีครับคุณรำพันธ์นะครับผมนะครับ คุณประนอมคุณจันยานะครับคุณเพนนะครับคุณนงนุช คุณ ชวราแม่กระต่อยแม่กระต้อยนะครับ FC พตนะครับ คุณแทนนะฮะคุณแทนทิน นะครับ คุณธัญ นัชพักนะครับสวัสดีนะครับผมนะครับคุณปิ่นทวนแอดมดครับสวัสดีนะครับคุณสุทธิศักดิ์คุณครูซอรี่นะครับคุณแรม รัตจันนะครับ อ่านผิดขออภัยเนาะคุณรามคุณแรมนะครับ คุณบรรจงนะครับผมนะครับแล้วก็คุณเพ็ญศรีคุณวรันทรนะครับผมนะครับ คุณปิ่นทวนภาษาอังกฤษนะครับผมนะครับคุณ A B นะครับ คุณ สมใจนะครับคุณระวันนะครับผมคุณโชติกาคุณยุพินคุณไพบูลย์นะครับคุณไพฑูรย์คุณฮัลโหลคิตตี้นะครับคุณการเวลาสวัสดีครับอาจารย์กำลังใจเสมอขอบคุณมากครับ คุณลำไยคุณสาลี่นะครับผมนะครับคุณแฟมิลี่มดนะครับคุณวรันวะคุณวรันวันล่ะนะครับ คุณวรันวันนะสวัสดีครับอาจารย์นะครับ แอดดารินครับสวัสดีครับผมนะครับ ขอบคุณทุกท่านครับคุณรัศมีนะครับคุณยุ พรอมนะครับผมนะครับ คุณประนอมคุณไพรวันนะครับคุณจุพดีนะครับผมคุณศรีดา นะครับ คุณมาลีด้วยนะครับขอบคุณมากครับคุณแสงวันก็มานะครับคุณสสิประภาก็มานะครับคุณทิวาวาก็มานะครับผมนะครับ คุณพจนาคุณการโคเรีย คุณกันโคเรียแสดงว่าท่านอยู่เกาหลีแน่เลยนะช่วงนี้นะ คุณหลานเยอะ FC พตมาส่งกำลังใจอาจารย์ขอบคุณมากครับนะครับคุณกาวิตาเนาะคุณอำนวยนะครับคุณกมล คุณกนกพรคุณสุนทรีนะครับคุณทนัทนะครับคุณสิรินัท คุณสมหญิงนะครับคุณบำรุงคุณ พร้อมพันธ์นะครับ คุณอะไรนะ คุณสันซานนะ คุณสันสันหรือเปล่า <laughs> ที่ลานองค์ปู่ประวัติศาสตร์ต้องจารึกแน่ๆครับโอ้คุณเสมือนสุเทพสวัสดีครับคุณ ทกตักฟิล์มเหรอ <laughs> อ่านผิดขออภัยนะ อีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณมากครับ159เอาเมื่อกี้อยู่2เมื่อกี้เห็น200หายไปละ <laughs> นะครับเมื่อกี้200หายไปละอ่านชื่อนานไปหน่อยนะครับขอบคุณมากนะครับลานองค์ปู่ ลานองค์ปู่เนี่ยนะ สุดยอดเลย นะครับ ผมเห็นแล้วมานั่งดูทีหลังนะครับสวยงามมากพร้อมเพรียงมากนะครับ คน500กว่าคนแต่พร้อมเพรียงมากน่ารักมากนะครับแล้วก็ เป็นวันที่เหมือนเป็นใจเนาะ แดดไม่เยอะเท่าไหร่นะครับตรงนั้นนะฮะ ดูแล้วก็มีความสุขใจ ส่วนใคร จะคิดยังไงก็แล้วแต่นะครับงานแบบนี้ต้องบารมีล้วนๆ ต้องบารมีล้วนๆนะครับ <coughs> นะครับต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายนะครับที่สนับสนุนในวันนี้นะครับให้เกิด สิ่งที่งดงามหายากนะครับเอาง่ายๆฮะในประเทศไทยตอนนี้มีใครทำได้อะ เพราะมันไม่มีแรงจูงใจอะไรที่จะทำให้ใครไปทำแบบนี้ไง ลานองค์ปู่ทำได้นะครับยิ่งใหญ่มากครับยิ่งใหญ่มากไม่รู้จะ พูดคำใด ไม่รู้จะพูดคำไหนนะครับก็ขอคารวะด้วยจิตนะครับจากอาจารย์พิรชัชนะครับ กับทุกคนที่ทำให้เกิดวันนี้ขึ้น นะครับ มันมี3วันเนาะวันนี้ต่อมาก็จะเป็นเหมือน การท่องเที่ยวเลยนะครับก็จะมีการละเล่นนะครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข ขอบคุณ ทุกท่านที่ร่วมแรงร่วมใจนะครับเป็นแรงกายแรงใจในการช่วยนะครับอำนวยความสะดวกเตรียมสถานที่นะครับนะฮะ ทุกท่านก็เห็นแล้วนะครับยิ่งใหญ่มากนะครับ ยิ่งใหญ่มาก ผมพยายามที่จะ บันทึกเพื่อจะนำมา คล้ายๆว่า reaction นะครับดู ไปพร้อมกันก็ อธิบายไปด้วยนะครับแต่ว่า จะทำได้ขนาดไหนนะครับ ขอบคุณมากครับทำได้เยอะแยะครับจากแรงศรัทธาไม่ใช่แรงขอทานใช่ครับเดี๋ยวจะมีคนเอาไปแซะอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องห่วงเขา คนนั่งแซะ พวกนี้รู้แค่ว่ามันไม่ได้สร้างประโยชน์ให้สังคมมันนั่งแซะตัวมันเองก็ไม่เจริญจิตใจก็ไม่เจริญ แน่นอนครับมันมีคนแซะแน่ การแซะหนึ่งครั้งแสดงว่ามันอิจฉาหนึ่งครั้ง การแซะทั้งวันมันอิจฉาทั้งวัน เราคิดในใจได้แล้วครับว่าจะมีใครแซะ <laughs> คือคนที่ไม่เจริญเนี่ยเขาจะแซะ คนจิตใจไม่เจริญที่เขาอยู่ก็ไม่เจริญนะครับเขาจะแซะคนอื่นอิจฉาคนอื่นคนอื่นทำเพื่อสังคมทำเพื่อการท่องเที่ยวทำเพื่อส่วนรวม ทุกคนมีแรงศรัทธาแต่พวกนี้จะดูถูกเหยียดหยามมัน อยู่สภาพเหมือนคน ครึ่งบกครึ่งน้ำนะครับคนพวกอิจฉาเนี่ยจะเหมือนคนครึ่งบกครึ่งน้ำผีก็ไม่ใช่คนก็ไม่ใช่แบบนี้นะครับ เหมือนมันจะยังไม่เกิด <laughs> เหมือนสัมภเวสีนะครับดังนั้นเราก็ปล่อยมันไปครับเพราะว่าท่านจงรู้เถอะว่าคนที่แซะลุงพลเนี่ย คือคนที่ไม่เจริญทางจิตใจ นั่นคือมันพยายามระบายความอิจฉาออกมาแค่นั้นเองครับอย่าไปคบมันนะฮะ อ่ะนะครับ คุณศิลาหยางครับสวัสดีนะครับบอกว่า สุขสันต์วันสงกรานต์ปีใหม่ขอให้ทุกท่าน ขอให้ทุกๆคนที่เป็นคนไทยสุขภาพแข็งแรงทำงานใดขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้ารวยๆปังๆตลอดไปเถิดสาธุนะครับขอบคุณกับคำอวยพรดีๆจากคุณศิลาหยางนะครับ FC ของพวกเรา FC พอตอเนาะ ก็ให้พรนี้ไปถึงคุณศิลาหยางนะครับแล้วก็ FC ทุกท่าน ด้วยพร้อมเพรียงกันขอให้คำอวยพรนี้จงเป็นจริงในบัดดลนะครับผมนะครับ วันนี้นะฮะ อย่างที่ผมไปอ่านนะครับ คอมเมนต์ทุกท่านนะครับที่ไปดูย้อนหลังนะครับทุกท่านก็มีคอมเมนต์น่ารักมีท่านหนึ่งครับท่านคงเป็นห่วงผมมากนะครับ แกคงตามดูทุกวิดีโอของผมแล้วนะครับ คนดูย้อนหลังก็น้อยลง หมายว่าคนดูย้อนหลังก็ หายไป 70% แกคงห่วงมากฮะแกก็บอกว่าอาจารย์ทำคอนเทนต์ใหม่เถอะ ถ้าอาจารย์ทำอย่างนี้ไม่รอดไม่มีคนดู ก็หมายความว่า คนดูก็คือคนที่ทำให้ อยู่ได้นะครับก็ขอบคุณนะครับในความเป็นห่วงของท่านเนาะนะครับผมก็ไม่รู้จะไปทำคอนเทนต์ไหนนะฮะ <laughs> บอกตรงๆนะ ถ้าผมจะไปฟาดฟันไปด่าแล้วก็ทำให้ทุกท่านต้องมาดูผมว่าผมจะด่าใครผมว่า ผมว่ามันไม่ถูกจริตผมนะครับดังนั้น ผมก็ไม่รู้จะทำยังไงว่าจะให้คนมาดูนะครับ ก็ให้ FC ลุงพลเป็นคนตัดสินผมเองนะครับว่าจะดูหรือไม่ดูนะครับ หรือท่านจะไปดูใครมากกว่าก็มันก็สุดแล้วแต่นะครับมันเป็นผมก็ไม่รู้จะทำยังไงจริงๆนะฮะ ว่าผมจะทำยังไงให้คนมาดูนะฮะ ก็อยู่ที่ท่านนะครับขอบคุณมากนะครับ เพราะว่าพวกเราไม่ได้ไปรับเงินใครที่จะมาทำลายใครเราก็จะ ไม่มีทางไปของเงินนะครับ ก็ดูที่การมาดูย้อนหลังนั่นแหละครับนะต้องยอมรับว่าทุกท่านการมาดูย้อนหลังหายไปหมดเลยนะครับ คนเคยดูวันหนึ่งสองวันเป็นหมื่นนะครับตอนนี้ หายไปหมดเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไง <laughs> ต้องขอบคุณมากครับ ผมก็ขอบคุณในความห่วงใยนะครับว่าอาจารย์เปลี่ยนคอนเทนต์เถอะ นะครับแต่จะไม่รู้คอนเทนต์ไหนนะครับ ถ้าคอนเทนต์ ไปปะทะจนจะทำให้ตัวเองเป็นคดี ลักษณะแบบนี้ มันก็เสี่ยงนะครับ ทำอย่างนี้ดีกว่าไหนใครมีแนวทางยังไงให้ผมทำคอนเทนต์แบบไหนที่จะคนมาดูมันเกี่ยวกับคนดูไหมหรือว่ายังไงนะครับก็แนะนำมาได้นะครับแนะนำมาได้นะฮะส่วนตัวผมก็คือ รอ คือถ้าเราจะบอกว่ารอสิ่งที่มันกำลัง ค่อยๆคืบคลานไปสู่ความจริงนะฮะก็คือ การ ติดตามนะครับ เขาเรียกว่าลำดับ ที่ศาลได้นัดหมายนะครับทางฝ่ายโจทก์ฝ่ายจำเลยของคดีใหญ่ นะครับเราก็รออยู่เดือนมิถุนายนนะครับน่าจะทุกคนก็จะ หวนกลับมาเพื่อ เอาใจช่วยลุงพลอีกครั้งในการ ขึ้นศาลตามกำหนด นะครับ ก่อนจะถึงตรงนั้นก็ เราก็ไม่รู้นะว่าใครคือมันว่างเปล่านะมันเหมือนกับว่า เป็นสุญญากาศว่างเปล่านะครับ FC ลุงพลทั้งโลกก็อาจจะ หันเหไปทำภารกิจอื่นๆนั่นแหละฮะ นะครับ ดังนั้นคนไม่มาดู ผมว่าทุกคนเหมือนกันเนาะทุกช่อง เพียงแต่ผมมันลงไวก่อนผมลงไวก่อนเพื่อนแค่นั้นเองนะครับผมลงไวก่อนเพื่อนนะฮะ ก็สู้ๆนะครับนะอ่ะมาดูอะไรบ้างที่ ท่าน จะได้ยินได้ฟังเวลานี้นะครับ1ชั่วโมงจากนี้ไปนะครับ มีคนคนหนึ่งนะครับเขาได้ประกาศตัวเองแล้วนะครับว่าเขาจะเป็นยูทูบเบอร์อิสระ ยูทูบเบอร์อิสระ ก็คือ เราจะพูดในสถานการณ์จริงนะครับเอามาวิเคราะห์หาใช่ว่านำใครมาพูดให้เสียหายนะครับ ก็มันก็เป็นการคู่ขนานของเรื่องนี้อยู่นะครับก็คือ เอาเป็นว่ามีผู้ชายสองคนนะฮะคนหนึ่งประกาศไปแล้วว่าเป็นเอกเทศนะครับล่าสุดผู้ชายคนหนึ่งประกาศแล้วว่าเป็นอิสระ ขอเป็นอิสระ นะครับ แต่เป็น FC ลุงป้า นะครับเราก็ต้องดูนะครับว่าถ้าสิ่งที่สำคัญเกิดขึ้น เหมือนพวกเราเอาเรื่องรำเรื่องอะไรมาพูดด้วยความมีความสุขใจ นะครับ อย่างสุดซึ้งที่สิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้คือธรรมชาติของคนที่มีเป็น FC พอตอ ถ้าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วไม่มี FC พอตอทุกคนยูทูบเบอร์ลุงพลจะต้องนำเรื่องนี้มันเป็นธรรมชาติที่ ไม่ต้องเชิญชวนว่าท่านจะต้องรู้สึกตื่นตาตื่นใจพร้อมที่จะท่านนำสถานการณ์นี้มาเล่า ในมุมมองต่างๆของการรำ แล้วพยายามพูดถึง ขอบเขตที่พวกเรารู้ว่า ลุงพลมีศัตรู หรือมีฝ่ายที่ทำลายลุงพลอยู่ ดังนั้นเหมือนผมว่ามันจะต้องมีคนไม่ชอบที่ลุง สิ่งที่เกิดขึ้นที่ลานองค์ปู่นี่คือขอบเขตของ FC พอต่อและยูทูบเบอร์ลุงพลมันจะต้องมี มุมมองที่เราระแวดระวังเราต่อสู้เพื่อพวกเราร่วมกันเพื่อแสดงจุดนี้ว่าหนึ่งเราต้องตื่นตาตื่นใจสิ่งที่เกิดขึ้นเรารู้สึกมีความสุขสองเราจะต้องระแวดระวังว่าเราต่อสู้มานานเรารู้มานานว่ามีฝั่งไหนที่เกลียดชังลุงพล แล้วเขาจะต้อง อยู่ไม่ได้อยู่ไม่สุขเขาจะต้องมาโจมตีอย่างหนึ่งอย่างใดดังนั้นยูทูบเบอร์ลุงพลทุกคน ถ้าไม่นำเรื่องนี้มาชื่นชมมาวิเคราะห์แล้วก็มา เตือนว่ามันจะมีอะไรมา ใครเกลียดชังลุงพลบ้างมันอยู่ในใจของเราหมดแล้วเรารู้มานานแล้ว ดังนั้นใครที่คนเป็นเอกเทศก็คงไม่พูดถึงลุงพลป้าแตนก็ได้เพราะเขาเป็นเอกเทศแล้ว ใจไม่มาแล้วก็คือไม่สามารถนำเรื่องนี้มาพูดได้ คุณก็อาจจะไม่สบายใจที่จะมาพูดเพราะว่าถ้าคุณมาพูดให้ลุงพลป้าแตน มุมบวกปุ๊บ อาจจะ คนที่ไม่ชอบลุงพลป้าแตนที่กำลังชื่นชมคุณอยู่ก็อาจจะมีปฏิกิริยา ดีที่สุดคือคุณไม่พูดถึงลุงพลป้าแตน คนสนับสนุนใหม่คุณก็อาจจะมีความสุข นะฮะ ประมาณนี้นะฮะดังนั้นคนที่ประกาศอิสระก็แต่เป็น FC พอตอ <coughs> ดังนั้นคุณจะต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้น คุณต้องเอาสิ่งที่เกิดขึ้นในลานองค์ปู่เนี่ยไปประกาศศักดา ไปชื่นชมไปชื่นชอบ นะครับ คุณจะต้องกล้า แสดงอย่างนี้ มันจะได้ ล้างความเข้าใจผิดของพวกเราว่า คุณไปอยู่ฝั่งที่ จ้องทำลายลุงพลอยู่ มันจะได้หมดไป ต่อไปคุณอาจจะไม่ชื่นชมพวกเราไม่พูดถึงพวกเราสักแอะ จะโจมตีคนใดคนหนึ่ง ตรงนี้ FC ลุงพลเขาจับตาดูอยู่ นะครับดังนั้นเราก็จะได้เห็นวิวัฒนาการของคนบางกลุ่ม นะครับว่าจริงๆแล้วเขา กำลังมีความทุกข์ใจจะ จัดระเบียบตัวเองอย่างไร เมื่อเดินไปอยู่จุดนั้นแล้วเนี่ยนะฮะมันลำบากครับผมก็ห่วงนะฮะ ว่าคุณจะทำอย่างไร FC ของ ลุงพลจริงๆเนี่ย จะคิดแบบผมเนี่ย นะครับจะคิดแบบผมแน่นอน นะครับก็คือ เราจะมุ่งไปหา ให้กำลังใจ และจะ มีความสุขในสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่ที่ลานองค์ปู่กับลุงพลป้าแตน นะครับ มันจะออกมาทางใจออกทางสีหน้าท่าทางทันทีเพราะว่ามัน หล่อหลอมจิตใจเรา เกินกว่าที่เราจะกลั่นแกล้งได้ นะครับดังนั้น ทุกคนพอรู้แล้วนะครับก็มีผู้หลักผู้ใหญ่โทรมาหาผมนะฮะท่านจริงๆท่านไม่น่าจะใช้คำว่า มาขอ ความเห็นให้อาจารย์ ท่านก็ให้เกียรติให้อาจารย์เพราะอาจารย์เป็นผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอาจารย์อาจารย์ให้ข้อเสนอแนะ มุมมองต่างๆให้ผมหน่อยแบบนี้ นะครับ ซึ่งผมก็บอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากนะครับ ในโซเชียลเนี่ยใครโจมตีใครในโซเชียลนะครับ ผมว่า ธรรมชาติของคนไทยเนี่ยคนที่กล่าวหาใครก่อน จะต้องมีมุมลบในหัวใจคนก่อนว่าธรรมชาติของคนเราเนี่ยไม่ชอบการใส่ร้ายหรือการกล่าวหา แล้วมันหารูปธรรมยากหลักฐานจะเอามาโชว์เนี่ยมันทำได้ง่ายมันอะไรมันพิสูจน์ไม่ได้ มันพิสูจน์ไม่ได้ ส่วนเรื่องไหนจริงไม่จริงมันไม่มีใครรู้เลย นะครับดังนั้นผมก็บอกว่าสบายใจได้นะครับ ผมว่าผมให้ความเคารพ FC พต.มากกว่า เพราะว่า เขา มีวิจารณญาณที่ดีมาก ในสังคมไทยเราไม่ชอบการกล่าวหาใส่ร้าย เพราะ เราเจอลุงพลโดนกล่าวหาใส่ร้ายมาเยอะแล้ว เราเจอลุงพลโดนกล่าวหาใส่ร้ายมาเยอะแล้วเราเจ็บเราปวดในกระบวนการกล่าวหาใส่ร้ายใครเห็นด้วยกดหัวใจรัวๆครับ มันดูได้ยากครับมันดูได้ยากมันพิสูจน์ได้ยากดังนั้นคนที่ตั้งหน้าด่าคนอื่น คุณจะทำยังไงให้เขาเชื่อคุณล่ะ แค่คุณจะ ตั้งโต๊ะด่าคนอื่นเนี่ย คุณอย่าคิดว่าการด่าผ่านช่องเล็กๆเนี่ย มันจะทำให้คนน่าเชื่อถือคุณเนี่ยยากครับ บางทีจะ เป็นผลเสียกับคุณด้วย นะครับเป็นผลเสียกับคุณด้วยดังนั้นใครเดินพลาดแล้วก็พลาดไปครับ เห็นไหมครับวิวัฒนาการของการเดินพลาดเนี่ย ในที่สุดก็จะค่อยๆประกาศตัวเองแบบแปลกๆนะ คุณไม่สามารถยืนอยู่แบบเดียวกันได้สวัสดีครับพี่มาเรียมครับ นะ ผมก็เลยมีความคิดส่วนตัวแนะนำท่านไปว่า